อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมไฟสลัวมัวมันคือเดือนแหลมอาลาอาแหลมอยู่บนฟ้าตั้งอะไร แล้วปัดมาก็เธอให้น้ำกระด้างกระดำดังเม็ดเม็ดทรายแม่จ๋าลุกเลยจ้ะแม่จ๋า สาวน้อยคงได้มาเป็นสาวรำวงแค่เรียกแค่ทองรอไปท้องจากชายปากคุณจะคอยอย่ามากล้ำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า บอกต้องฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะพี่มาเต้นรำวง ผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอและแม่และพ่อคอยเฝ้ารอที่บนต้นส่งจังหวะลูกน้องที่รักมาเป็นสาวรำวงเอ้า รำวงอะไรวะ รำวงเขาไปแล้ว
อยู่ๆก็
มีเจ้าติดว่าแต่เราขึ้นบนเวที ให้แม่เขาช่วย
เสียงดีหรือเปล่า เสียงดีไหม เสียงดีมาดังๆเลย พอ
เอาแค่นี้เหรอพี่ใหญ่โอ้โหแม่เขาสาเตรียมเต็มที่เลย กฐินพระป่าทำงานวัดงานยอแม่แอวมาห้องมาเต้นฟ้องรำวงหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคงนวลละงงสักตารำวงกับคุณพ่อจะเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบางใจชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงาน ฟ้าสว่างยังอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามว่าฟ้าราตรี เปลี่ยนแปลงไปยังใจไมตรีร้อยวันพันปีเรายังมีอยู่เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่เธอบอกเบอร์ ต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ศรเพชรศรสุพรรณ ไม่ได้ร้องเพลงนี้
อย่าไปเอาแม่เขาสิ มองใจนุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากดังนั้นแล้วบ้าหรือไรละคนผีทะเล ทำไมเธอต้องแอบรัก ทำไมถึงทำให้ฉันหุ่นเก คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้
ฝ่าย
มองของชาวบ้าน ราคา แม่จ๋า ยุคของผู้หญิงตามองแล้วอย่างว่าระวังให้ดี ตบหน้าผากมาจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะต้องให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้ตาโชว์ฉันมีของดีถึงได้ตาโชว์
ตอนนี้แดนเซอร์เราไปเตรียมตัว ดูนักดนตรีผมเต้นไปก่อนนะแม่นะ
ฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมา มันต่างจากใจจะมาหรือไรละคนที่ แท้ ไม่นิยมแล้วยัง ทำไมอยากจะทำให้ฉันหุ่นเก คนโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้นะ มองของชาวบ้าน ราคาจริงๆพี่จ๋า ยุขอให้ผู้หญิงตามองแล้วอย่าว่าระวังให้ดี ละปากมาจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะต้องให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้ตาโชว์ฉันมีของดีถึงได้ตาโชว์ คนสวยจ๋าเสียงมา น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณค่ะ
อีกสักเพลง ก่อนจะพบกับศิลปินที่ท่านรอคอย
จ้าจ้า
วัยรุ่นจ๋าส่งเสียงดังๆพบกับนักร้องที่ท่านไม่อยากจะพบไปก่อน
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอก น้องเคยบอก กับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนนี้นา
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นชูมือขึ้นมา ยาวไป
เดือนออกเข้าคนสาวกลับบ้
มาตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษา หัวใจ ยังห่วง คอยจนล่วงพฤษภา หญิงไอ้หนุ่มมากนา คอยหามิถุนาก็ผ่าน ขอบคุณครับ
อยากเดือนแรกฝนโปรยลงมา รักกันนายิ่งพาเศร้าใจเราเคยนาร่วมไป ทำบุญวันเขา พลาสา น้องคง ลืมสิ้น ลืมไม่ดินละที่ลานา ลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มีอนง
คนไหนยังมีแรงชูมือสูงสูง แรงเลยจ้า สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเป็นพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มารวมลอยกระทงพี่ยัง รักมัน จนธันวาผ่านน้ำลง น้องพี่ไปหลง เจ้าคงไม่คืนบ้านนา สุดท้ายเตรียมตัวชูมือหนึ่งเท ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ รักนะจ๊ะแม่จ๋า แต่พ่อก็ยังพักอยู่
พ่อก็รักแม่ไง
ขอบคุณครับเหนื่อยไหม เจอกันกี่ครั้งก็อบอุ่นเหมือนเดิมขอบคุณมากๆขอบคุณ แฟนคลับนะครับของน้องไรอันด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่มาร่วมชมวันนี้ หลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ได้เคยได้ดูน้องฝากไว้ด้วยครับวันนี้โอกาสดีแล้วมาร่วมชมกันครับแล้วก็ฝากสนับสนุนนักร้องคนนี้ต่อไปกันให้ยาวๆก็แล้วกันพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วเหรอ จ๊ะแจ็คพร้อมยังจ๊ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ฮะวันนี้ถือว่าเป็นวัน ออกพรรษา นะครับแล้วก็วันนี้หลายๆท่านนะครับตั้งอกตั้งใจมาร่วมชมวันนี้ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่เข้าพรรษานะครับน้อง ศิลปินท่านนี้คือไรอันกาบดิตของเราครับก็ตะเวนเล่นตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะในห้างไปห้างไหนห้างแตก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจวันนี้ว่าทำไมมาวัดนี้แล้วคนดูเยอะขนาดนี้ปกติแล้วในกรุงเทพ ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจนักกับคอนเสิร์ตนะครับในการมาทำการแสดงณบริเวณวัดต่างๆแต่สำหรับวันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า น้องคนนี้ มีคุณภาพมากเพียงพอมี
ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ย
เอาเต้นจ๋าเต้นก่อนนะจ๊ะ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยหัวเพื่อนมันใหญ่หัวเพื่อนมันใหญ่ว่ากลัวเมียไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะก็ไม่มีเมียต้องขอเบียเมียต้องขอเบียเมียมาช่วยงาน
ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูทัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ตายจะเมาให้ตายก็กวนใจ คุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ
ไม่อยากเอามาเลยนะแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ วิยกแก้วดื่มระวังเข้าไปนิดนะไม่เพื่อสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา
อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราคงไม่ได้เมาคงไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง กลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นยิงยิงเมียบ่นยิงยิงห่วงนอน
สนุกอีกสักช่วงหนึ่งกับพวกเราทีมงานสอนสมาโชว์นะครับ ไม่อยากเอามาเลยนะแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ คุยยกแก้วดื่มน้ำมันเข้าไปนิดนะไม่พอสกิดเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา
อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราคงไม่ได้เมาคงไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นยิงยิงเมียบ่นยิงยิงห่วงนอน สนุกกันได้นะครับระหว่างนี้
ไปกันต่อเว้ย สามชาติต่อเนื่องกับพวกเราสอนสุพรรณโชว์จ้า เจ็บดวงใจนะคนใจร้ายทำลายรักเราละเสียจนแหลกรา เพราะความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารจนหมดปัญญาเพราะว่าผมจนละต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจ
มาส่งขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีระวังไม่ผู้เจอ แต่ว่าเอ๋ยต้องกลับช้ำตรง ลงไว้ไม่ส่งผมมีเงินไม่พอ ตาใจร้ายและขายตั้งหลายหมื่นแต่ยายยืนชื่นผมสะอื้นช้ำ
สิบหมื่นสิบหมื่นละมันมาระลึกนะผมเลยลงคอ คนพอ รักผมแย่ คุณแม่ รักผมจนละสิบหมื่นละผมเหลือทนละไม่ขอที่นรกให้ผมขายลูก
กราบลาแล้วเขาเจ้าหน้าจอ ไม่ขออ้อนวอนละงองอนทางสิ้น หากเป็นเคยผมขายผมกินต้องดับแดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายไม่ยายยังอยู่ จะให้นาดูต้องมีแทบ พ่อตา
สาวทุกท่านที่กำลังเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและก็มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คนที่อยู่ขอสองมือสูงสูงจ้า
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นละแม่ที่มารักนะผมก็ลงคอ คุณพ่อ รักผมแย่ คุณแม่ รักผมจนนะ สิบหมื่นนะผมเหลือทนละไม่ขอที่นรกให้ผมขายลูกกิน
กราบลาแล้วเขาเจ้าหน้าจรไม่ขออ้อนวอนละงองอนทั้งสิ้น หากเป็นเคยขายผมกิน ต้องดับแดดินเพราะถูกกินถึงตาย หมดคนขายไม่ได้ยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแทบงอตา
สวัสดีวัยรุ่นด้านหน้าด้วย เมียคาราบาวสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับไปกันต่อเชื่อ
ลูกเสียฉันเป็นเพียงหลานเจ๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเป็นความใฝ่ฝั ผู้เคียงกับฉันที่เป็นแดนคน เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงส์กับกาไม่เคียงคู่บุญ โอ้ หา กันบ่ได้ดอก เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองที่จงที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบลงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่กันคงเลวไม่มีงานทำช่วยกัน โอ้ หา กันบ่ได้ดอก เธอลูกเสียแห่งฉันเป็นเพียงหลานเจ๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอไม่เชื่อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเป็นความใฝ่ฝันผู้เคียงกับฉันเป็นแดนคน โอ้ หา กันบ่ได้ดอกบอกมือบ๊ายบายนะเธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดถึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉัน ดังดินกับฟ้าดังหงส์กับกาไม่เคียงคู่บุญว่ากันว่า โอ้ หา กันบ่ได้ดอก เป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมแต่ขาวหน้าดำแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองที่จงที่มีราคาเธอชอบซื้อดาแต่ฉันชอบลงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งกันคงเลวไม่มีงานทำชูมือขึ้นมาแล้ว โอ้ หากันบ่ได้ดอก หากันบ่ได้ดอก หนูเองอีกแล้ว น้องหนีอีกแล้วเขามากับน้องสาวเขา
ชื่ออะไรคะน้องสาวชื่ออะไรนะ
หนุ่มฟาง
พร้อมแล้วไปกันต่อเลย ขออนุญาตพาทุกท่านไปนั่งสิบล้อเข็นของกันสักนิดหนึ่งจ้ะ
นั่งกับเขายาวก็ได้